สวัสดีครับพี่น้องสงสัยคลิปนี้จะต้องมาผ่าเครื่องด้วยกันเสร็จแล้วแหละครับ เพราะว่าเครื่องมันหลวมครับเป็นเครื่อง มากีต้านะครับ อี บี เอช สามสี่ศูนย์ ยู นะครับ เป็น มากีต้า สี่จังหวะนะครับ ปัญหาแรกๆนะครับ น้ำมันเครื่องเติมสามครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ มันจะแห้งนะครับหนึ่งวันเติมสามครั้งครับทำงาน แล้วก็อาการก็มันน็อกครับ ดับแล้วก็ดึงเชือกสตาร์ทไม่ขึ้นนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนที่เป็นที่แรกนะครับ แล้วก็ติดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ติดแล้วครับ มันหลวมครับหลวมมากเลย นี่ก็มีสวนนะครับ กองไม่ใส่นะครับทำให้ลูกสูบแหวนเสือสูบเสียหายได้นะครับ แล้วก็อีกฝาปิดตัวนี้ครับก็ไม่ใส่นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ฝาปิดหน้าตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ปิด เวลาเครื่องทำงานนะครับ มอเตอร์ไฟมันมีพัดลมใช่ไหมครับ พัดลมจะหมุนแล้วจะเกิดแรงของอากาศดันนะครับ ถ้าเราปิดอย่างนี้ก็บังคับให้ลมผ่านผ่านลงข้างล่างนะครับ ไปที่เสือสูบนะครับ ให้เกิดความเย็นครับ เพราะว่าพัดลมตัดเข้าไปให้ช่วยไม่ให้เครื่องร้อนนะครับ ตัดมาออกช่วงนี้นะครับ อากาศจะดันออกมานะครับ จะทำให้เย็น เพราะว่าเราบังคับตัวข้างหน้านะครับ อันนี้มีส่วนเหมือนกันครับ เราต้องสภาพต้องให้เหมือนเดิมที่เขาทำมาให้เรานะครับก่อนจะพาเอาน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ นี่เป็นขาตะเกียบนะครับ สำหรับ ชักให้วาล์วเปิด นะครับไอดีเสียนะครับ ถอด ก้อนคลัตช์ออกก่อนครับ ล็อกอย่างนี้นะครับล็อกล็อก เบอร์สิบเจ็ดนะครับ อืม อืม เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ออกก่อนครับมัน มันจะไม่มีตัวล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้ก่อน ตัวช่วยเหมือนเดิมนะครับ เวลาล็อก เอาตัวนี้ออกนะครับล็อกแล้วก็ เอาไม้นะครับอย่าเอาเหล็กนะครับมัน เหล็กมันกลัวมันแตกครับ เอาไม้ไม้กระแทกเงี้ย ครับ ก็ออกได้นะครับ มันเป็นเกลียวหมุนออกทางซ้ายมือนะครับ ก็มาเอาคัดออกได้เลยครับทีนี้นะครับ ถอดโมเล่ครับ ก็เอาน็อตจับคัดใส่คืนนะครับ เผื่อเราจะล็อกอย่างนี้นะครับ อันนี้ของมากีต้าเป็นเบอร์สิบนะครับตัวนี้ ตัวจับโมเล่ไฟนะครับ ออกก็ อืม ครับ จะถอดหม้อไฟนะครับตัวนี้ก็ผมเอาเชือกนะครับสอดสอดเข้าข้างล่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อต ตัวจับแกนนะครับจับแกนข้อเหวี่ยงนะครับ เข้าไปประมาณให้มันหลวมตัวได้นะครับ เวลาเรากระแทกก็ให้มันหลุดขึ้นมาได้นะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ต้อง เอาอะไรมาเป็นตัวดูดนะครับ นี่นะครับ จริงๆถ้ามีสองคนนะครับอีกคนจับไม้นะครับอย่างนี้ อีกคนก็เอา เอาค้อนตีทุบลงไปนะครับ อันนี้ผมทำคนเดียวครับก็ ต้องเอาค้อนกระแทกนะครับ หมุนน็อตลงไปประมาณให้พอดีนะครับ กระแทกทีละน้อยนะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็หลุดนะครับ ครับ นี่ครับหลุดแล้วครับ หลุดได้แล้วนะครับแล้วก็คลายน็อตขึ้นมานะครับ นี่ครับมันถอดออกง่ายๆนะครับอันนี้ทำแบบบ้านๆจริงๆครับ ออกมาก็ระวังนะครับลิ่มสลักของโมเล่นะครับก็เก็บด้วย นะครับเอาออกแล้วก็เก็บให้ดีมันจะหายนะครับ มันแน่นนะครับออกยาก ติดนาน นะครับควรเก็บให้ดีด้วยนะครับมันเล็ก ก็เอาน็อตสี่ตัวครับ ออกอีกนะครับ ก็แกะตัวนี้ออกมานะครับ แผ่นล็อกตัวนี้นะครับ แต่ ตัวนี้นะครับมันจะมี กิ๊บนะครับปิ้นล็อกอยู่นะครับ พอปากกิ๊บหลุดออกมาเราก็ดึงนะครับ นะครับ เอาน็อตสามตัวนี้ออกครับ ตัวนี้จะมี เฟืองนะครับเฟืองของลูกเบี้ยวครับ ครับก็ถอดออกมาเลยนะครับ ครับขา ตัวไป ดันขาตะเกียบนะครับ เป็นล็อก ดันซ้ายขวา ทำให้วาล์วเปิดปิดตัวนี้นะครับ จะแยกตัวออกมานะครับ ตัวเฟืองนะครับลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับ ถอดออกมาเลยครับ ก็เหลือน็อตอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ ก็ แน่นนะครับแน่น แน่นมากครับ น็อตตัวข้าง ข้างๆมันจะยาวหน่อยนะครับ ประมาณสามเซนกว่าๆแต่ตัวข้างในจะสั้นกว่านะครับ นะครับไปทำความสะอาดนะครับ ออกแล้วก็จะมาเอาน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับ หนึ่งสองสาม สี่นะครับ ผมจะตัดไปอีกก่อนนะครับมันจะยาว น็อตสี่ตัวนะครับข้างนอกถอดหมดแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ ด้านนอกนะครับแต่ด้านข้างในท้องอ่างก็หนึ่งสองสามสี่ ทั้งหมดแปดตัวนะครับ ถอด ออกแล้วก็มา ถอดท่อนกลางนี้ออกครับ กระแทกนะครับกระแทกเบาๆนะครับเอาไม้นะครับ นะครับ พอเรากระแทก ให้มันให้มัน จะออกได้นะครับมันก็แน่นนะครับ ก็เอาไขควงนะครับแบนๆมันจะมีที่ทิ่มนะครับ จิ้มออกมาเลยครับงัดงัดออกมาเลยนะครับ ครับ งัดพอดีนะครับ ครับ นี่มันจะถอดออกมาอย่างนี้นะครับมันจะถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ถอดออกมาเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ก็ไม่ถือว่ามันเป็นรอยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ากำลังมันไม่ดีต้องมาดูแหวนครับ แหวนตัวบน หักไปแล้วครับ บางมากนะครับ นี่กำลังมันไม่มีครับอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้มัน อืมมันเป็นแหวนหักติด มันติดนะครับแหวนรอยแหวนมันติดนะครับตัวนี้ที่ผม เอาแหวนออกนะครับมันติดมันหัก นะครับ นี่ครับ เป็นเส้นบางๆครับมันหักนะครับหักก่อนแล้ว ดีนะครับมันไม่ไปเบียดกับเสือสูบนะครับให้เป็นลายให้เป็นรอยเยอะนะครับ มาดูเสือสูบอีกที แต่ว่าแต่ว่ายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ นะครับ เพราะว่ามันมันไม่เป็นรอยเส้นนะครับมันยังยังเนียนอยู่ ยังเนียนดีถือว่ายังได้ เพียงแต่ว่าแหวนมันมันบางนะครับเพราะว่ามันโดนน็อกมานะครับ มันดับนะครับแรกๆมันจะดับ แล้วติดไม่ได้นะครับแล้วหลังมามาดึงสายสตาร์ทมันก็ขึ้น นะครับ ถ้าลูกปืนมันไม่ดี เราก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องถอดซิลออกก่อนครับ จะไม่แหวนตัวหนึ่งนะครับลอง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 เข้าไปก่อนนะครับ แหวนแหวนตัวนี้จะอยู่ตรงร่องนะครับร่องตัวนี้รอยกรีดนะครับ ลูกปืนไม่หลวมครับยังแน่นปิ๊กเหมือนเดิมยังโอเคครับลูกปืนยังโอเค ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงไม่มีอะไรดังอะไรเสียงดังไม่มีนะครับเปลี่ยนซิน ซินต้องเปลี่ยนนะครับเวลาถอดออกมาต้องเปลี่ยนเพราะว่า มันมีโอกาสนะครับที่จะสึกได้นะครับ ปากซินมันก็แข็งนะครับ เพราะว่ามันนานนะครับก็ต้องเปลี่ยน ลูกปืนก้านเวลาเราลื้อมาก็เช็คเช็คตัวนี้ด้วยนะครับบางทีมันอาจจะไม่แน่นก็ต้องอัดใหม่นะครับ นี่มันอัดได้นะครับตัวก้านนะครับ เปลี่ยนเฉพาะก้านอย่างนี้ ถ้ามันไม่ดีเปลี่ยนลูกปืนก้าน แล้วก็ไปให้ลงกลึงนะครับ อัดออกแล้วก็เอาตัวใหม่เข้าลูกปืนใหม่เข้าแล้วก็อัดเข้า นะครับแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์ให้มันตรงนะครับแล้วก็มาประกอบนะครับ ต้องให้ลงกลึงเขาทำให้นะครับหรือว่ามี ร้านที่เขามีเครื่องอัดนะครับเครื่องอัดแล้วก็มีเครื่องตั้งศูนย์นะครับให้เราแล้วก็เขาทำให้ได้นะครับ เฉพาะก้านตัวนี้นะครับ ถ้าคิดว่าก้านเรายังดี เราก็เปลี่ยน แต่ลูกปืนนะครับ เปลี่ยนแต่ลูกปืน อัดเข้าก็มันก็โอเคครับ เราโยกนะครับโยก กระแทกขึ้นลง ถ้ามันแน่นก็โอเคนะครับนี่ครับ ขยับเดินหน้าถอยหลัง อันนี้อันนี้มันแน่นอยู่นะครับ มันแน่นยังปิ๊กเหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้าเราบิด ซ้ายขวา อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันไม่เป็นไรมันก็ธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเราโยกอย่างนี้ ถ้ามันหลวมให้เปลี่ยนนะครับ ลูกปืน อันนี้จะเป็นมีปิ้นล็อกนะครับของมากีต้านะครับ ใช่ครับเวลาออกเราก็ เราก็กดดันตัวนี้นะครับกดกดขึ้นมาจะมีร่องอยู่นะครับล็อกแล้วก็เอามือบีบบีบรัด กดขึ้นมาเลยครับ ขัดขัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขัดขึ้นมาก็จะออกมาได้ครับ นี่ครับ นะครับทีนี้ก็มาดันดันออกไปนะครับเอาปิ้นออกแล้วนะครับ นะครับ ด้านยังไม่ออกก็ ไม่เป็นไรครับ ดันให้มันออกด้านด้านที่เราเอาปิ้นล็อกออกนะครับ นี่ครับก็โผล่ออกมาแล้วนะครับ ครับออกมาแล้วนะครับ ก็ลูกปืนก็ยัง ยังไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับ มันนี่ก็โอเคครับ ใช้ได้ครับ สำหรับคลิป ผ่าเครื่องนะครับ ที่แรกว่าจะผ่าและประกอบนะครับ มาดูแล้วคลิปมันยาวนะครับคลิปยาวเกินไป ถ้าประกอบก็จะยาวมากนะครับ คงจะเอาเป็นผ่าเครื่องอย่างเดียวนะครับก็ถอดออกมาชิ้นส่วนอย่างนี้แล้วก็ไปล้างก่อนนะครับเป่าให้สะอาดก่อนนะครับก็ต้องซื้อแหวนลูกสูบ ปะเก็นนะครับ มาเปลี่ยน ก็จะมี ซินนะครับซินสองตัวก็ต้องเปลี่ยนสองข้างนะครับ ลูกสูบแหวนนะครับ ส่วนที่จะเปลี่ยน นะครับปะเก็นนะครับ สำหรับคลิปผ่าเครื่อง ก็ เอาไว้ก่อนแค่นี้นะครับคลิปต่อไปก็จะประกอบให้พี่น้อง ได้ประกอบไปด้วยกันนะครับ จะทำคลิปประกอบต่อนะครับสำหรับ คลิปผ่าก็เอาไว้แค่นี้ก่อนขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามชม กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ